Had enough all the lights in your eyes，全部哪怕你闭眼。Alright, we had enough.
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่นุ้ยอยู่กับเจ้า Navara Cab E นะคะ คันนี้ราคารถอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ มากับรุ่น Push Start นะคะ คันนี้เลยนะคะ ตั้งแต่ด้านหน้าเลยรุ่น E นะคะ ความโดดเด่นของเขาก็คือกระจังหน้านะคะ จะเป็นโครเมียมนะคะพอมาพร้อมกับตัว Navara นะคะ คือรุ่น E เนี่ยจะแตกต่างจากรุ่น เอส แอล อย่างที่เห็นเดี๋ยวพี่นุ้ยพาชมเลยนะคะ ที่เห็นเลยเด่นชัดเลยคือกระจังด้านหน้านะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแม็กนะคะขอบ สิบเจ็ด เลยนะคะ ตัว E นะคะ ออปชันจะมาเยอะกว่าก็คือเราจะได้ยางของดันลอปนะคะ แล้วก็แม็กขอบ สิบเจ็ด จากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ มาพร้อมกับฝาครอบกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวนะคะ แอล อี ดี นะคะ เดี๋ยวพี่นุ้ยจะพาไปชมรอบคันกันค่ะ Cab E นะคะ อย่างที่เห็นเลยอย่างที่บอกเลยก็คือแตกต่างที่แม็กยางนะคะ แล้วก็ ตัวกันชนท้ายค่ะ กันชนท้ายรุ่น E จะเป็นกันชนมาจากโรงงานเลยนะคะ สองระดับ คันนี้เป็นรุ่น E แล้วก็มาพร้อมกับกล้องมองหลังนะคะ จากโรงงานเลย นี่คือออปชันที่เพิ่มขึ้นจากตัว เอส แอล เดี๋ยวพาไปชมภายในกันเลยค่ะ นี่คือภายในของเจ้า Cab E นะคะ จะเห็นว่า Cab E นะคะ เป็นรุ่น Push Start อย่างที่เห็นเลย แล้วก็ พวงมาลัยก็จะมีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะคะ แล้วก็เป็นจอ แปด นิ้วนะคะ ตัวนี้เป็นจอ แปด นิ้วจากโรงงานเลยค่ะ แล้วก็ มีปุ่มควบคุมเครื่องเล่นอยู่ด้านซ้าย แล้วก็มีปุ่มล็อกความเร็วนะคะ Cruise Control อยู่ด้านขวา นี่คือออปชันที่มาจากโรงงาน แล้วก็ที่สำคัญจะมีกระจกตัดแสงจากโรงงาน นี่คือออปชันของตัว E ที่คุณลูกค้าถามเข้ามาเยอะว่าแตกต่างจาก เอส แอล ยังไงนะคะ แล้วก็อย่างที่บอกค่ะ ตัว E ออปชันมาเต็มแล้วเราแทบไม่ต้องทำอะไรเลย เรา สามารถ ออกไปแล้วก็ใช้งานได้เลยนะคะ แล้วเพราะว่าแม็กยางก็มาจากโรงงานแล้วนะคะ นี่คือสเปคของตัว E ค่ะ เดี๋ยวเราไปพบกับแคมเปญกันค่ะ ค่ะท้ายนี้พี่นุ้ยก็ขอขอบคุณคุณลูกค้านะคะ จากทั่วประเทศเลยนะคะ ที่สอบถามแคมเปญเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนนะคะ เรามีทุกแคมเปญค่ะ ดาวเริ่มต้นตั้งแต่ ไม่ใช้เงินเลยเราก็มีนะคะ ถ้าเข้าเงื่อนไขของไฟแนนซ์ไม่ยากเลยนะคะ หรือแต่คันนี้น้องใช้เงินดาวค่ะ เพราะว่าอยากจะผ่อนแบบสบายๆ พี่นุ้ยก็จัดให้โดยที่รถไม่ต้องทำอะไรเลย รุ่น E นี้นะคะ ออกไปพร้อมใช้งานเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหน เพียงแค่กดโทรศัพท์เข้ามานะคะ ทักทายเข้ามาเลยนะคะ คุยรายละเอียดเหมือนคันนี้แหละค่ะ น้องทักเข้ามาหนึ่งวันเท่านั้น แล้วก็แต่งหนึ่งวัน แล้ววันนี้เราก็เดินทางมาส่งนะคะ จุดหมายปลายทางก็คือจังหวัดอุดรธานีนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกับน้องก๋วยเตี๋ยวแล้วก็น้องวัฒนากัน ส่วนวันนี้พี่นุ้ยก็ฝากเจ้าตัว Cab E นะคะ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทอีกหนึ่งรุ่นนะคะ คันนี้เลย ก็สวัสดีค่ะ